สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นคลิปเลยนะครับ ก็จะให้ดู ต้นพลูวิคทอรี่ของผมนะครับ ว่า เขามีความลักษณะพิเศษยังไงบ้างนะครับ หลายคนก็คงจะเคยผ่านตาโพสต์ของผมมาบ่อยๆนะครับ ในห้องพลูนะครับ ว่า ผมจะโพสต์ถึงพลูที่มีชื่อว่าพลูวิคทอรี่นะครับ เป็นพลูที่ผมตั้งชื่อเองเนื่องจากว่าพอได้ตรวจสอบกับทางต่างประเทศแล้วนะครับ รวมถึงในประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังไม่มีคนที่ตั้งชื่อนี้ ผมก็ไม่อยากจะเรียกเฉยๆว่าพลูด่างกลาย หรือว่าพลูด่างลายใหม่อะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่า เขาควรจะมีชื่อนะ ผมก็ถือวิสาสะตั้งชื่อให้เขาเสียเลยนะครับ ทีนี้ใครจะเรียกตามไม่เรียกตามก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็มันยังไม่มีชื่อเนาะครับ ทีนี้มาดูความพิเศษของต้นนี้นะครับ ที่ลงทุนรื้อให้ดูเลยเพื่อที่จะให้เห็นรากนะครับว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่เป็นต้นเดียวจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้เป็นการจับมัดรวมของพลู ราชินีหินอ่อนพลูเขียวแล้วก็พลูวิคทอรี่รวมกันนะครับ แต่จะเห็นให้เห็นเลยครับว่าเขากลายพันธุ์ จริงๆนะครับ โดย ดูจากที่ก้านนะครับ อันนี้คือก้านหลักที่ผมตัดมาจากต้นแม่ที่มาชำต้นแม่เนี่ยเขาเป็นพลูเขียวเลยนะครับ เขียวแบบเขียวปีไม่มีลวดลายหรือฝรั่งเรียก Jade Pothos นะครับ จะเห็นเนี่ยครับเป็นกิ่งเดียวมาโดดๆนะครับ จากนั้นเนี่ยเขามาแตกกิ่ง นะครับ เป็น 3 กิ่งตรงนี้ แต่กิ่งนี้เนี่ย ไม่เจริญต่อนะครับ ไม่เจริญต่อ ก็กลายเป็นกิ่งนี้นะครับกับกิ่งนี้นะเป็น2กิ่งรวมกับกิ่งนี้เป็น3กิ่ง แล้วก็มีกิ่งข้างในนะครับ กิ่งข้างในเนี่ยมาจากกิ่งหลักอีกทีหนึ่ง นะ ก็ เป็น 3เป็น4กิ่งนะครับ4กิ่ง จากนั้นเนี่ยเขาก็ขยายเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เติบโตไปเรื่อยๆจนได้ฟอร์มนี้นะครับ มาดูที่กิ่งตรงกลางนะครับ ก็จะเห็นนี่ฮะใบที่เป็นลักษณะของใบพลูวิคทอรี่นะครับ ลวดลายของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะไปคล้ายกับพวกอโกนิมา พิกตัมทริคัลเลอร์หรือว่าเสือพานสามสีบ้างนะครับ แล้วก็ไปเหมือนกับพวกพลูที่ติดไวรัสนะครับบ้าง ถ้าไม่ใช่ไม่โทษทีนะไม่ใช่พลูที่ติดนะแต่เป็นต้นไม้พวกตระกูลบอนที่ติดไวรัสนะครับ เดี๋ยวอันนี้อธิบายนิดนึง คือกล้องผมเนี่ยมันจะอมเหลืองนะครับ กล้องมือถือเนี่ยจะอมเหลือง แต่จริงๆแล้วตรงสีที่เป็นออกเหลืองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวอ่อนที่ฝรั่งเขาเรียกว่าชาทรูสนะครับ เป็น สีของเหล้าฝรั่งเศสชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าชาทรูสก็จะเป็นสีเขียวตองอ่อน สีออกเงาๆนะครับ เขียวๆอ่อนๆนะครับ เป็นแบบนี้ ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่คนบางทีก็ไม่รู้แล้วก็ ไปเทียบกับชาร์ตนะครับ ก็จะเห็นว่า บางคนก็จะเรียกว่าเป็น Emerald บ้างนะครับ เรียกว่า Global Green บ้างนะครับ หรือว่าเรียกว่า เจสซิเนียบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าเทียบดูลักษณะใบหลายๆใบ คือถ้ามีใบเยอะ มีต้นเยอะแบบที่ผมมีเนี่ย จะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ต้นนี้ก่อน อันนี้ก่อนนะครับ ใบนี้เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนกับ Emerald มากนะครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันเป็นสีเขียวเข้มใช่ไหมฮะ แล้วพื้นใบเป็นสีอ่อน แต่นี้คนละต้นกันนะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ย มันก็จะดูคล้ายๆว่ามันเป็น พลู Emerald ได้นะครับ ซึ่ง Emerald เนี่ยก็คืองาช้างที่เขาไม่มีสีขาว แต่สีพื้นเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีลวดลาย ออกมาจากตรงกลางแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปดูต้นอื่นเนี่ย ก็จะมีบ้างนะครับ มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ชัดนะ ไม่ได้แบบว่าออกมาจากตรงกลางชัด แถมมีหนำซ้ำบางอันก็จะกลายเป็นสีเหลืองตรงกลางแบบนี้นะ ซึ่งก็จะกลายเป็นบางคนก็เลยเรียกว่าเป็น Emerald แทน เพราะว่ามี เขียวอ่อนอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าเหมือนเจสซิเนีย เพราะว่า เจสซิเนียเนี่ยลักษณะเด่นของเขาก็คือการที่มีเราเห็นลวดลายโครงกระดูกเนี่ยชัดนะครับ ลวดลายโครงกระดูกชัด อย่างเช่นอันนี้นะ ที่เป็นกระดูกของใบที่เขาเรียก skeleton นะครับ แล้วก็ลวดลายที่เป็น ตรงนี้เขาเรียกลายโมเสกนะครับ ลายโมเสก แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเขียวอ่อน แบบนี้นะครับ คือเจสซิเนียเนี่ยเป็นพลู golden นะครับ ที่ลวดลายออกมาทาง Marble Queen นะครับ ก็คือมีลาย ละเอียดแบบ Marble Queen หรือว่าราชินีหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีลวดลาย skeleton อย่างที่บอก แล้วก็มีลวดลายของ โมเสกแบบนี้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นเยอะ แต่เป็นหลักแบบนี้นะฮะ ทีนี้ลองเทียบกันดู อันนี้คือ เจสซิเนียนะครับ จะเห็นว่าเจสซิเนียเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเหมือน golden หรือว่าพลูด่างธรรมดาผสมกับ Marble Queen ก็คือมีลาย speckle ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเห็นลายที่เป็น skeleton นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงเส้นตรงกลางตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสีเข้ม ลวดลายกระดูกเนี่ย ลวดลายกระดูกตรงนี้ เส้นเนี่ยจะต้องเป็นสีเข้มนะครับ เป็นสีเข้มแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยจะเห็นว่าเป็นอ่อนบ้างนะบางอันก็เป็นเข้มบางอันก็เป็นอ่อน ก็จะไม่เหมือนกันเลยเนี่ยนะ ลองเทียบกันดูก็ได้ว่ามันคนละอย่าง ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็กลับมาดูต้นหลักของเรานะครับ กิ่งทางซ้ายเนี่ยจะออกไปในทางของ ราชินีหินอ่อนหรือว่าMarble Queen เป็นหลักนะครับ มีบางกิ่งเนี่ยที่ดูเหมือน Snow Queen นะครับซึ่งผมมีใบที่ขาวกว่านี้อีกแล้วก็จุดเล็กกว่านี้นะเป็น Snow Queen แท้ๆนะครับ ซึ่งต้นนี้เขาก็ให้ลายแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูลายนี้ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนเมื่อ โพสต์ก่อนๆก็คือลายที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Golden White Spot นะครับ ทำไมถึง Golden White Spot เพราะว่ามันมีลวดลายตรงนี้คล้ายๆกับพลูด่างธรรมดาหรือว่า Golden นะครับ มีสีเหลืองนะครับตรงนี้เป็นจุดสีลายสีเหลือง ไม่ใช่จุดนี้นะครับจุดนี้เป็นลักษณะจุดของ อาจจะโดนแมลงเจาะ แล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปทำอันตรายนิดหน่อยแต่ว่าจะเห็นปื้นๆสีเหลืองตรงนี้นะ แล้วก็สีขาวแล้วก็ลวดลายของ ราชินีหินอ่อนนะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นส่วนผสมของ ราชินีหินอ่อนกับ โกลเด้นนะครับผสมกันนะครับ เนี่ย ก็กิ่งทางฝั่งนี้นะก็จะเป็นลักษณะเนี่ย แต่ว่าอย่างนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยก็คือมีลายของวิคตอรี่ผสมเล็กน้อยอยู่ทางนี้นะครับตรงนี้ด้วยนะครับ กิ่งนี้ดูเผินๆ ก็คือMarble Queen นั่นแหละครับดูเผินๆนะ ทีนี้ มาดูทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มีส่วนผสมของ Marble Queen หรือว่าราชินีหินอ่อนเนี่ยผสมกับ พลูวิคทอรี่ ดูใบนี้ครับ ใบนี้เนี่ย ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นส่วนผสมระหว่าง Marble Queen แล้วก็ตัวลาย Victory ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะชัด Victory จะเป็นปื้นน้ำเขียวเข้มซึ่ง เข้มแบบเข้ม ตัดกับ เขียวอ่อนตรงพื้นเลยนะตัดกันเยอะมากแล้วก็จะมีลวดลายที่เป็น skeleton ของโครงกระดูกของใบเนี่ยเห็นชัดๆอยู่ นะครับ ขึ้นไปอีกหน่อยนะ อันนี้ก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ Snow Queen ทางขวาเนี่ยครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ พลู Victory นะครับที่อยู่ แบบนี้นะ ต้นนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ผสมนะก็ไปผสมไปเรื่อยๆจนเขาอ้อมไปข้างหลังนะอ้อมไปข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเริ่มแบบเป็นคล้ายๆธรรมดามากแล้วเป็นหินอ่อนผสมกับ พลูด่างธรรมดานะ อย่างอันเนี้ยอันนี้ก็ จะเห็นลวดลายของ Victory ที่เป็นเล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่า อันนี้ลายก็ไม่ได้ชัดมากนะ ทีนี้มาดูกิ่งหลัก กิ่งหลักก็จะเห็นเนี่ยลวดลายแบบนี้นะครับ ลวดลาย Victory แบบนี้นะครับเนี่ยคือ Victory จะเห็นชัดเลยนะว่าเขาแตกต่างจากพลู อื่นๆทั่วไป ซึ่งผมเคยถ่ายรูปเทียบกันให้ดูแล้วนะครับว่า เมื่อเทียบกับพลูที่ต่างๆที่เท่าที่ผมมีนะ มันจะแตกต่าง กันขนาดไหนนะครับ ที่บอกว่าเป็น Emerald หรือว่าเป็น Global Green หรือว่าเป็น เจสซินีเนี่ย แตกต่างชัดนะครับ แตกต่างกันชัดมาก รวมถึงใบนี้นะ ใบนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นว่าเขียวมาเลยครับ ก็คือเจดนะครับ เขียวปื๊ดเลยนะ แล้วก็ลักษณะพิเศษของพลูวิคทอรี่อย่างก็คือเขามีการ ผิดรูปทรงเนี่ยสูงมากๆนะครับ สูงมากๆเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะกลายเป็นใบลักษณะแปลกเลยนะ เป็นมีคล้ายๆ skeleton key เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะ หรือแม้แต่อันนี้นะที่เป็น ยาวนี้เลยครับ ยาวแบบไม่ใช่พลูด่างเลยนะ หรืออันนี้ก็เช่นกันนะครับ ยาวแบบคล้ายๆเดหลีเลยนะ แล้วก็ข้างในก็ยังมีใบที่ผิดรูปผิดทรงอะไรอีกเยอะนะ ใบที่แคเกน เพราะนั้นเนี่ย มันจึงมี หลายๆคนโดยเฉพาะนักวิชาการที่เป็นนักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขา ลงความเห็นว่าต้นนี้เป็นไวรัส แต่ทุกคนบอกกับผมว่าเป็นไวรัสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หมายความว่า ไม่เคยเห็นแบบนี้ในพลูด่างมาก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็อยากให้ผมตรวจสอบนะครับ ซึ่งผมก็พยายามตรวจสอบ พยายามหาแลบที่จะเทสให้ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่เจอนะ ทีนี้ข้ามมาดูตรงอื่นบ้างนะ ก็เนี่ยจะเห็นว่าผมมี เยอะนะ มีเยอะ มีเยอะ มีเยอะพร้อมที่จะปล่อย แต่ว่าผมไม่ปล่อยครับ เพราะว่า ผมอยากให้มันมั่นใจว่า พลูพวกนี้เขาไม่ได้เป็นพลูที่มีโรคนะครับ ไม่ได้เป็น ไวรัส แล้วก็ เขาไม่ทำอันตรายกับพืชอื่นๆ หรือว่าพลูด่างอื่นๆที่มี นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกที่เคยโพสต์ไว้เนี่ย ต้นนี้อยู่ในบ้านผมมา 2 ปีกว่าแล้ว ใน 2 ปีกว่านี้ไม่มี พลูด่างอื่นๆนะครับที่ติด โรคหรือมีอาการแบบนี้ก็คือถ้าเขามาเป็น อย่างนี้ฮะ ถ้ามาเป็นหินอ่อนเขาก็ยังคงรูปแบบนี้นะครับ ไม่หรือว่าจะเป็นพลูฉลุเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาไม่ได้มีอาการแบบ เหมือนต้นนี้นะ เพราะถ้ามีนะก็ต้องมีไปละ แต่นี่มันก็ยังไม่มีสักทีนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ใบแบบผิดรูป ซึ่ง มันก็เป็นไปได้ครับที่ไวรัสจะทำให้เกิดการผิดรูป แบบนี้นะครับ แต่ว่า ผมก็ บอกไม่ได้นะจริงๆบอกไม่ได้แล้วก็ไม่ขายด้วยเพราะว่า กลัวครับไม่อยากให้ทุกคนได้ของที่มัน ไม่ดีแล้วก็เป็นอันตรายกับพืช หรือว่าต้นไม้ที่บ้านคุณนะครับ จนกว่าจะแน่ใจนะ เนี่ย ลวดลายของ Victory จริงๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า บางต้นเนี่ยเขียวเขียว แล้วก็ ค่อยมีลาย Victory มาแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยจะบอกว่าเป็น Emerald ก็ไม่ใช่ละฮะอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ อย่างเงี้ยก็เข้าข่ายบางคนก็ดูอย่างนี้ก็บอกเจสซิเนียนะครับแต่ว่าเจสซิเนียมีลายที่ละเอียดกว่านี้ อย่างเช่นอันนี้นะ ใบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยจะเห็นความโดดเด่นของพลูวิคทอรี่ ชัดเจนเลยว่าเขา มีลวดลายที่แตกต่างจากพลูอื่นๆที่เราเห็นในชาร์ตจริงๆนะครับแล้วก็ มีบางต้นที่ กลับยอดกลับมาเป็นเขียวเหมือนเดิมก็มีนะครับ ต้องหาก่อน อย่างต้นนี้ก็ใช่นะครับแต่ว่าเขา ต้นนี้น่าจะอ่อนแอแล้วก็กำลังจะทิ้งใบ เนี่ยครับอันนี้เป็นต้นที่ปักชำมานานแล้วแต่ว่า ใบเนี้ยก็เริ่ม ที่จะมีปัญหาละใบเนี้ย แล้วก็อีกสักพักก็คงจะทิ้งใบแต่พอดูใบใหม่นะครับใบใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือ เขียวเลยนะครับเขียวเลยไม่มีลวดลายเกิดขึ้นเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็เช่นกันนะอันนี้มีลายของวิคทอรี่อ่อนๆ แต่พอมาเป็นใบเล็กใบใหม่เนี่ย ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยสรุปไม่ได้ว่าเป็นไวรัสหรือไม่เป็นไวรัสเพราะว่าถ้าต้นไม้ติดไวรัสแล้วเนี่ย ยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเลยเนี่ยจะต้องมีอาการของโรคนะครับแต่ว่า อันนี้แทบไม่มีนะ ก็เลยยังสรุปไม่ได้สักที ก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนะเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม พลูวิคทอรี่มาตลอดครับถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยก็ สอบถามกันมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ